แก้มห้อย 21 ห้อยแล้วเหรอลูก ห้อยหรือเกิน ถ้าเกินไปสลาย ตรวจโครงหน้าก่อนไหม อันนี้คือแก้ม อันนี้คือกระพุ้งแก้ม ตกลงตรงนี้มันห้อยเหรอคะลูก อายุ 21 นี่คือถ้าตรงนี้ห้อยแสดงว่าหน้าแก้มแบนมากนะ เบ้าตานี่คือแบนมาตั้งแต่เกิดเลยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกแก้มห้อย เวลาเราตรวจหน้าตัวเองเรารู้สึกว่าแก้มห้อยมันคืออะไรรู้ไหม เรารู้สึกว่าจุดสูงสุดของแก้มเราเนี่ย มันต่ำกว่าปีกจมูก ตอนสาวๆเราไอ้ตรงเนี้ยมันควรจะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยตอนสาวๆเราอะความสูงมันควรจะอยู่ระดับนี้ แต่ตอนเนี้ย 42 มันมาอยู่ตรงนี้เนี่ยคืออาการหน้าตก ดังนั้นวิธีทำคืออะไร เราไม่ได้ไปฉีดแก้มส้มใช่ไหม <laughs> เราก็จะดึงขึ้นเหมือนเดิม ตอนนั้นเทคนิคแก้มส้มที่มาถามหมอว่าหมอทำไหมหมอไม่ทำแล้วมันเป็นเทคนิคเดิมนะคะ วันนี้ที่ไปสอนมาก็ใช้เทคนิคของคุณหมอนาวนะคะ คุณหมอนาวก็จะมีแรงพยุงแรงดึงตรงเนี้ยเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ เดี๋ยวว่างๆหมอจะมาแชร์ให้ดูว่าคุณหมอนาวที่เป็นอาจารย์สอนฟิลเลอร์ของ EPTQ เขาใช้เทคนิคไหนนะหมอแต่ละคนก็เทคนิคไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวหมอจะพูดให้ดู ซึ่งร่องแก้มกับใต้ตาเนี่ยดีขึ้นโดยที่ยังไม่ต้องใส่อะไรแถวๆนี้เลย เป็นเทคนิคที่ดีมากนะคะ คุณหมอเนาน่าจะมีคลินิกอยู่ระยอง จำชื่อคลินิกของคุณหมอไม่ได้นะคะ คุณหมอก็ busy มากเลย วันนี้ดีใจมากที่ได้ไปร่วมงานกับคุณหมอเนานะคะ